สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวรถที่บ้านนะครับ ว่ายังเหลือคันไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มไปหลายคันแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็ คันนี้ยังอยู่นะครับ ร้อยสามสิบรุ่นแปดก็ยังอยู่นะครับ ก็คันนี้เก้าแสนแปดนะครับเก้าแสนแปด คันนี้ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ ร้อยสามสิบรุ่นแปดจอเหลืองกล้องหลัง เอ็ม โอ นะครับ คันนี้หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทรอเช็ค รอเช็คระบบนะครับเราก็ติดติ๊กเกอร์นะครับ ก็มีเปลี่ยนเอวนะครับฟิล์มถาดฟิล์มถาดด้วยนะครับ เดี๋ยวพามารีวิวรถที่บ้านนะครับ ว่าเหลือคันไหนบ้าง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่ คันนี้นะครับ ร้อยสามห้า เอส อาร์ นะครับ คันนี้ คันนี้หกแสนห้า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกแสนห้านะคันนี้หกแสนห้าครับ วาย วาย ศูนย์สี่นะครับ คันนี้หกแสนห้านะครับ วาย วาย ศูนย์สี่นะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นสองร้อยสิบนะครับ เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังรุ่นสิบนะครับคันนี้นะครับ เป็นโกมัสุสองร้อยสิบนะครับ คันนี้หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาทนะครับ แล้วก็ มาคันนี้นะครับก็ ร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับคันนี้ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ยังเหลือนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นก็ยังมีนะครับร้อยสามสิบรุ่นแปดเรายังเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งสองสาม สี่คันห้าคันประมาณห้าหกคันนะครับ คันนี้ก็นี่ครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้ก็ ติดจองลูกค้าลาวจ่ายหมดแล้วนะครับรอเอกสารทำเรื่องส่งนะครับคันนี้หน้าที่หน้าน่าจะได้ส่งพอดีเพราะว่าเอกสารกว่าจะครบนะครับ คันนี้ไปลาวนะครับติดมัดจำแล้วนะครับติดมัดจำหลายคันแล้วนะครับติดมัดจำหลายคันแล้วนะครับใครที่ยังสนใจหารถอยู่นะครับคันนี้ล้านห้าหมื่นบาทนะครับล้านห้าหมื่นบาทดาวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้นะครับร้อยสามสิบรุ่นแปดนะครับ ดาวหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้นะครับก็มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ให้มีคนค้ำสองคนก็ สบายๆนะครับ เป็น ห้าจี นะครับมีลูกค้าจากสกลน่าจะสนใจ ห้าจี อยู่นะครับ นี่ครับ ห้าจี นี่ใครเร็วใครได้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวฝั่งนี้ให้ดูนะครับคันนี้ก็ สองร้อยรุ่นแปดนะครับสองร้อยรุ่นแปดนะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณล้านหนึ่ง แล้วก็ คันนี้ก็ เป็นซานี่นะครับคันนี้ซานี่ก็สวยๆเลยคันนี้ติดมัดจำแล้วลูกค้าเพชรบุรีนะครับวางมัดจำมาประมาณห้าหมื่นแล้วนะครับสิ้นเดือนนี้น่าจะเอาสิ้นเดือนนี้ ใครเล็งอยู่ก็ เสียใจด้วยนะครับก็รถสวยๆนะครับลูกค้าติดตามอยู่ใน YouTube นะครับเห็นก็มาดูรถนะครับ คันนี้ สองร้อยรุ่นแปดนะครับ นี่คันนี้มีลูกค้าโทรหาอยู่นะครับ ว่าสนใจนะครับ คันนี้ก็เป็น ร้อยยี่สิบแปดนะครับ เป็นร้อยทำร้อย ร้อยยี่สิบแปดนะครับ รุ่นแปดนะครับ มีผานดันด้วยนะครับ สภาพสวยๆเลยเกาญี่ปุ่นนะครับคันนี้ สภาพสวยๆเจ็ดแสนห้านะครับเจ็ดแสนห้า ดาว แสนห้าได้นะครับจัดไฟแนนซ์หกแสนนะครับ หรือใคร อยากดาวครึ่งหนึ่งไม่ต้องใช้คนค้ำนะสบายๆนะครับส่งสบายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ส่งสามแสนห้าไอ้ดาวสักสามแสนห้าสามแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ที่เหลือ ส่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท ไม่ถึงหมื่นมั้งหรือหมื่นกว่าบาทประมาณนี้แหละ นี่ครับ ร้อยยี่แปดนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น สองร้อยรุ่นแปดราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ เก้าแสนกว่าหรือล้านหนึ่งวันนี้แหละ คันนี้ เป็น Super X นะครับหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เป็น Super X นี่เป็น Super X นะครับ คันนี้ก็ เป็นร้อยสามสิบรุ่นแปดหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เป็น เป็น ร้อยสามสิบรุ่นแปดก็มีลายแยกด้วยคันนี้ลายแยกโรงงานติดจากโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ คันนี้เป็นซูเปอร์นะครับ คันนี้น่าจะติดมัดจำแล้วนะถ้าจำไม่ผิด ซูเปอร์คันนี้น่าจะติดมัดจำลูกค้าจาก ทางชัยภูมิหรือเปล่าประมาณนี้แหละนี่ครับ ติดมัดจำแล้ว ครับ แล้วก็ ยังมีคันนี้นะครับ คันนี้ก็ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท เป็นร้อยสี่สิบรุ่นแปด Super X นะครับ คันนี้เป็นร้อยสี่สิบ รุ่นแปดเป็น Super X นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ เป็นร้อยสี่สิบนะครับ รุ่นแปด Super X นะครับ คันนี้ข้างหลังนะครับ เป็นร้อยสามสิบรุ่นแปดคันนี้ก็ ลูกค้าชัยภูมินะครับ ที่ว่า วางมัดจำมาแล้วก็ให้ ให้ ทำเรื่องนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยนะครับคันนี้ ช่วงล่างนี่โซ่ใหม่นะครับเอวเปลี่ยนใหม่ทำสีให้ทั้งคันนะครับ เก็บของเหลวให้หมดหมด นะครับไปใช้งานได้เลยหน้าแรงนี้นะครับ คันนี้นะครับนี่ คันนี้ก็เป็นสองร้อยรุ่นแปดนะครับเก้าแสนแปดนะครับ ดาวสี่แสนแปดหมื่นบาทจะไฟแนนซ์ห้าแสนไม่ต้องใช้คนค้ำเลย นะครับคันนี้โซ่ใหม่ โซ่ใหม่ไปแท็กหนานะครับ เป็นสองร้อยรุ่นแปดนะครับ สภาพเดิมๆนะเก็บสีตูดแล้วก็รางน้ำให้นะครับสีกระบอกสลักมุกี้ทำเอให้ติดฟิล์มให้นะครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับ ฟิล์มสวยนะครับ ฟิล์มสวยๆเลยคันนี้นะครับ โซ่ใหม่ช่วงล่างเต็มเราเริ่มไม่มีแตกนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็วันนี้มีลูกค้าจากกรุงเทพมาดูนะครับ ว่าเดี๋ยวตัดสินใจว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับคันนี้ก็ น่าจะ ไม่แน่ใจ น่าจะ เดี๋ยวกลับไปปรึกษาเมียก่อนก็ว่านะครับ เป็น สองร้อย รุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับคันนี้สีเหลือง นะครับ สีเหลือง นี่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองคันนี้ก็เป็น Super X นะครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เป็น Super X นะครับฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้เป็น สองร้อย รุ่นแปด สองร้อย รุ่นแปด เป็น เอ็ม โอ นะครับ จอเหลืองกล้องหลังนะครับคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ คันนี้เป็นซูมิโตโม่นะครับ เป็นซูมิโตโม่หนึ่งล้านสี่แสนบาท นะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทเป็นซูมิโตโม่นะครับ เอฟ หก นะครับ ชั่วโมงหมื่นชั่วโมงนะครับ เอฟ หก คันนี้เป็นสองร้อยรุ่นแปดนะครับ เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังมีลายแยกให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ หนึ่งล้าน สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับนี่ จัดดาวสองแสนห้าจัดไฟแนนซ์หนึ่งล้านบาทได้หมดนะครับ มีลายแยกให้ด้วยนะครับใครหา เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังไว้ใช้งานนะครับรุ่นแปดยังมีนะครับมีอยู่สองคัน นะครับ รถไถก็ขายนะครับ รถไถขายอยู่ น่าจะประมาณ ที เอส เก้าสิบ นะครับคันนี้ Ford นะครับน่าจะเป็น Ford นะ ไม่แน่ใจไม่ไม่ค่อย สันทัดเรื่องรถไถด้วยคันนี้นะ น่าจะเป็น Ford นะก็ ที เอส เก้าสิบ นะครับ คันนี้ผ่านหน้าไทยเฮงหลี ผ่านหลังไทยเฮงหลีนะครับ ก็ คันนี้น่าจะเป็นหกแสนห้านะครับเอกสาร ครบนะครับนี่ ผ่านหลังเป็นผ่านสามไทยเฮงหลีนะครับ คันนี้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับขายหมดแล้ว เลยพี่เดินไปเลย ได้รีวิวรถไถอยู่ รถไถตัวตึงของลูกพี่ หกแสนห้านะครับ แกไปกับใครคนไปคนเดียวเหรอ คันนี้เป็น สองร้อยรุ่นแปดนะครับ สองร้อยรุ่นแปดเป็น เอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อยรุ่นเจ็ดคันนี้นะครับแปดแสนเก้านะครับแปดแสนเก้าจัดไฟแนนซ์ได้ คันนี้เป็น สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับสองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม คันนี้ก็ หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับคันนี้ เก้าพัน ชั่วโมงสภาพเปี้ยนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยครับระบบเร็วแรงนะครับคันนี้ เก้าพัน ชั่วโมงนะครับ คันนี้นะครับ บางคันผมก็จำชั่วโมงได้ไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างครับเพราะว่ามันเยอะนะครับไม่รู้จะจำคันไหนแต่ละคันบางทีลูกค้าถามมาผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่าคันไหนเป็นคันไหนบ้าง นะครับคันนี้ก็สองร้อยรุ่นแปดนะครับสองร้อยรุ่นแปดคันนี้ก็ คันนี้ราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้ด้วย คันนี้เป็นรุ่นเจ็ดดิ เก้าแสนแปดนะครับ คันนู้นก็หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท คันนู้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทคันนี้ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ เป็นซูเปอร์นะครับหนึ่งคันสองคันเป็นซูเปอร์คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาททั้งสองคันเลย ใครหาไว้ใช้งานนะครับราคาไม่แพงนะครับ ดาวน้อยได้นะครับหนึ่งแสนบาทสองแสนมาคุยกันได้นะครับมาคุยกันที่บ้านได้เลยอยากได้ดาวประมาณเท่าไหร่ นะครับ คันนี้คันเล็ก พี ซี สี่สิบห้า นะครับ พี ซี สี่สิบห้า คันนี้ก็ ประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้ จำราคาไม่ได้คันนี้ก็เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าบาพลังหกแสนห้านะครับ เจ็ดห้ายังมีอยู่นะครับเจ็ดแสนห้าไอ้หกแสนห้านะครับเอกสาร อินวอยนะครับ เจ็ดสิบห้าเรายังมีอยู่นะครับนี่ คันนี้ร้อยหกสิบนะครับมีลูกค้าถามมาว่า ร้อยหกสิบก็ยังอยู่นะครับทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้เป็นร้อยหกสิบนะครับเก้าแสนบาทนะครับ เก้าแสนบาทนะครับนี่ เป็นร้อยหกสิบสภาพสวยมากนะครับโซ่หนาเต็มช่วงล่างเปี้ยนะครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับร้อยหกสิบนะครับเอกสารครบนะครับ คันนี้เป็น Super เอ็ก เอ็ม รอติดติ๊กเกอร์นะครับ เป็น Super เอ็ก เอ็ม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ทีแรกเป็นสีเหลืองนะครับเปลี่ยนสีเขียวเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับไม่ทำสี คันนี้ที่แรกเป็นสีเหลืองนะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้แล้วนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเปี้ยนะครับช่วงล่าง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท นี่ คันนี้ลูกค้าโคราชติดมาจำแล้วนะครับห้าหมื่นนะครับไฟแนนซ์น่าจะไปหาแล้วแหละ คันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับแคทสามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี นะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ แคทนู่นกำลังมาใหม่แคท คันนี้ Mark Six นะครับ หก แสนแปดหมื่นบาทนะครับ Mark Six นะครับ คันนี้เป็นสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับสองร้อยรุ่นเจ็ดมาใหม่นะครับนี่ มาใหม่นะครับเก็บงานกำลังเก็บงานให้อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับมาใหม่ใครหาไว้ใช้งานนะครับ นี่ สภาพสวยๆเลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับนี่ เป็นสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ ไอ้คันนี้ขายได้ เนี่ย เท่าไหร่ คันนี้เป็น ร้อยสามสองร้อยรุ่นแปดจอเหลืองกล้องหลังนะครับ เอ็ม โอ นะครับ นี่ครับ น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ประมาณนี้แหละ เอ็ม โอ จอเหลืองกล้องหลังนะครับ มาคันนี้ร้อยหกสิบนะครับ คันนี้เก้าแสนบาทนะครับร้อยหกสิบนะครับ ยังมีสองคันนะครับใครหาไว้ใช้งานครับ หรืออยากดูวิดีโอก็ ในคลิปมีอยู่นะครับ หนึ่งล้านเอ้ยไม่ใช่เก้าแสนบาทนะครับคันนี้นะครับ นี่เช็คระบบเรียบร้อยนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยร้อยหกสิบนะครับเปี้ยนะครับสภาพสวย คันนี้เป็นซูเปอร์นะครับแต่ว่าติดกราฟิกซูเปอร์เอ็กนะครับ คันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ดาวสองแสนจัดไฟแนนซ์เก้าแสนบาทได้นะครับ เก็บงานให้ใหม่ ไฟท้ายเก็บให้นะครับสภาพสวย คันนี้ก็น่าจะไปชลบุรีนะครับ ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วนะครับแล้วก็ จ่ายเงินมาเก็บงานให้เก็บงานให้นะครับแล้วก็ลูกค้าอยากได้เป็น เป็นลายแยกนะครับให้ติดลายแยกให้นะครับลูกค้าเพิ่มเงินเองนะครับ ติดลายแยกให้ก็เราก็ทำให้นะครับคันนี้นะครับ ติดลายแยกให้ นะครับ เก็บงานให้นะครับโซ่เต็มโซ่ใหม่โซ่ใหม่ sprocket ใหม่นะครับเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้รอส่งนะครับน่าจะไปชลบุรี คันนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปดนะครับ สนใจรุ่นไหนที่ผมรีวิวลงไปก็สอบถามได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่ว่าโทรมาสอบถามมาคุยกันนะครับอยากซื้อแบบไหนแบบผ่านไฟแนนซ์หรือผ่านธกสได้หมดนะครับผ่านไฟแนนซ์ผ่านธกสได้หมดนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งด้วย ฝากไปกดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนไม่ดีติชมกันได้นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ